ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับผมนบิ๊กนะครับผม วันนี้นะครับก็มาตกนะครับปลานิลนะครับผมเป็นปลานิลบุฟเฟ่นะครับผมเป็นปลาบุฟเฟ่นะครับค่าคัน100 บาทนะท่านผู้ชม ก็ บ่อก็ข้างหลังนี้เลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปลุยกันเลย ก็โอเคนะครับผมก็ เหยื่อของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ผสมเหยื่อให้ดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะฮะ ลมแรงนะครับผมก็ ผมจะตกแบบตุ้งติ้งนะครับ ไม่เป็นตุ้งติ้งก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้ลมแรงไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะ ตัวเบ็ดเบอร์7นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะบีบเหยื่อนะครับผม เข้ากับตัวเบ็ดอย่างนี้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่นะ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับผม ส่วนชุดสายหน้าก็จะเป็นนี่นะครับเป็นตะกั่วนะครับผม เบอร์เล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็ลูกปัดนะครับผมแล้วก็ลูกหมุนนะส่วนตัวผมใช้แบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ผิดถูกยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม โอเค ไม้แรกนะครับ โอเคนะครับผมก็สังเกตที่ปลายคันนะครับ ติดตามชมกันนะครับผม ว่าวันนี้เราจะรอดแห้วไหมนะเอาแค่รอดพอนะท่านผู้ชมนะ จะโดนแล้ววะ ตัวใหญ่เลย ลมค่อนข้างแรงนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ทุ่นนะครับเป็นทุ่นลอยนะครับผม ใช้ทุ่นลอยเอานะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็2ตัวแล้วนะครับผมจากเราตกหน้าดินเมื่อเช้านี่ไม่กินนะ หน้าดินกินมาตัวเดียวนะครับเวลา2 ชั่วโมงกว่า เลยเปลี่ยนมาใช้ทุ่นนะครับ แดดออก เรียบร้อยครับท่าน มาแล้วท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคนะครับผมตัวที่สองตัวที่สามนะท่านผู้ชมมาแล้ว ก็เมื่อกี้ผมกำลังจะย้ายนะครับ โอ้โห อะไรวะ โอ้ เมื่อกี้นี้เตรียมของนะท่านผู้ชม ย้ายแต่ย้ายไปหลบร่มนะครับ
ย้ายอยู่ที่
สงสัยเนาะ ว่า จะตั้งกล้องก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ มัน หงายหลังหงายท้องหงายไส้หมดนะครับ
ตั้งขากล้องต่ำ สูงเกินไป
ลมแรงนะครับ โอเคเต็มปากนะท่านผู้ชม โอเค เฮ้ยเราล่วงน้ำ
นี่ปันนี้กี่ตู้อย่างนี้ต้อง เปลี่ยนเอง แต่ว่าเล่นหวานใช่ป่ะ
นิดหน่อย
อย่าหวานจนฝาหลุดอะไม่ใช่
โอเคนะครับผม นี่ฮะ ไซส์สวยๆเลยนะครับผม ตัวที่3ครับ
ไม่ได้เอาไว้ในร่มเนื้อหนัก
เดี๋ยวจะเอาเข้าร่มแล้ว
ร้อน
โอเคเดี๋ยวตีเบ็ดทิ้งไว้ก่อนนะท่านผู้ชม เราปลาไปเก็บนะครับผมไม่มีกระชังนะ
เก็บของกลับมา
สงสัยน่าจะเป็นอย่างนั้น ไอเราก็ไม่คิดว่ามันจะกิน
ก็บอกว่าปลามันเข้าปลา
ก็กะว่าจะไปนั่งหลบแดดตรงนู้นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันค่อยกลับมาไว้ลมอ่อนๆ ที่แรกก็ไม่กล้าวัดเลยเห็นสายมันเดินไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่หยุดอ่ะ ก็เลยลองเสี่ยงวัดดู นี่นะฮะอาจารย์แน็กนะครับผมถ่ายทอดวิชามาให้นะครับ เราไม่มีทุ่นชิงหลิวนะเรามีแต่ทุ่นปลาหมอนะครับผม ทุ่นตกปลาหมอนะ จัดการเลยใช้ทุ่นตกปลาหมอนะครับผมตกได้เหมือนกันนะ นี่ฮะทุ่นปลาหมอนะครับผม นี่ ไปปั้นเหยื่อนะครับ ไม่เหี้ยวครับไม่เหี้ยว ชิงหลิวปลานิลเนี่ย โอเคนะฮะ
เลยรีบไปย้ายของมาเลย
เอาแล้วท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับโดนนะครับผม ตัวหนึ่งนะฮะ แหมเสียดายไม่เห็นตอนทุ่นหายเมื่อกี้นี้นะกล้องมันไม่โฟกัสนะครับผมไม่บันทึกให้
เก็บมาไปย้ายของ
โอเคนะครับผม แรงดีด้วยครับ
สายสวย
เต็มปากนะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้โกงนะท่านผู้ชมนะเข้าปากนะครับ <laughs> ไม่ผิดกติกานะ โอ้ยมีเข้าปากว่ะเข้าคางว่ะ เข้าคางเข้าคาง โอเคนะครับผม เข้าคางนะเมื่อกี้เต็มคางเลยนะครับ นี่ไหม ทุ่นอยู่ไหนก่อน <laughs> ทุ่นตกปลาหมอนะ ยอดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ตีไปทิ้งไว้ก่อนนะแล้วค่อยปลาไปเก็บนะครับ เดี๋ยวขออีกทีนี่ขออีกตัวนึงเดี๋ยวไปเอาโต๊ะเอาเก้าอี้กลับมาที่เดิมเลย มันเกลี้ยงกูหรือเปล่าวะ
ไปแกล้งยังไงสี่ตัวเนี่ย มันไม่ไป
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอจะย้ายปุ๊บกินพอกูกลับมาแม่งไม่กินอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชม นี่นะครับผม นี่เลย ทุ่นหายนะ โอเคนะครับผม นี่นะท่านผู้ชม นี่นะครับไซส์นะครับผม นี่นะ รอบฝ่ามือเลยนะครับผม โอเคตัวที่5แล้วนะครับ เรียกว่าจะย้ายจะเปลี่ยนที่นะครับผมแต่ว่า ก็เลยลองนั่งดูสักแป๊บหนึ่งปรากฏปลากินนะครับผม โอเคไปลุยกันต่อฮะ โอเค เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อนะครับ เหยื่อก็จะปั้นๆมานะครับแล้วก็บีบใส่ตัวเบ็ดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะชม2ตัวนะครับ ขย่อนนะท่านผู้ชม ที่เหลือก็รอนะครับผมรอเวลานะอาจจะมองไม่เห็นทุ่นนะเพราะว่า ตีทุ่นออกไปด้านข้างๆเนี่ยสังเกตที่ปลายคันเรานั้นแล้วกันนะครับ ทุ่นหายแล้วท่านผู้ชมทุ่นหายแล้วครับเรียบร้อยท่านผู้ชม ทุ่นหายแล้วครับผม ปลานิลไซส์สวยๆนะท่านผู้ชม นี่ฮะ
ยังไม่ตักอีกยัง
ดูก่อน
โอ้ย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 รักเลใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่
ต้องสูงนะพี่นะ
เห็นไหม นี่
หกตัวได้นี่หว่า
ใช่ใช่
ธรรมดา และไปตรงนี้เลย
ไม่ได้ดิ สักบ่ายสองอะ หันหน้ามาพอดีนะท่านผู้ชมนะทุ่นหายนะผม ไซส์เท่าฝ่ามือเลยนะครับ โอเค ให้ปลาไปเก็บนะ เราตีเหยื่อกันนะครับ ทอดกรอบๆนี่แหละ
ต้มไปเลย
ต้มยำเหรอ โอเคนี่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับผม เหมือนเดิมฮะยอนนะครับ หันหน้ามาทุ่นหายเลย เรียบร้อยนะแน็กโดนแล้วนะฮะ เอาสิ นี่นะโอ้โห เรียบร้อยนะฮะ
อ้าวเชี่ยเกี่ยวกับช้างอีกไอ้สัส
นั่งอยู่ข้าง เอาบันเทิงแล้วเกี่ยวกับชังซะแล้ว
อะไร โอ้ย เหยียดแหมม วัดเลย มันเลยต้องเอากระชังขึ้นมาอีกที
ไปแล้วก็มาดูของเราต่อนะท่านผู้ชม
นี่ ไป
<laughs> ทุลักทุเลนะ
หนังชีวิตเลยเอา
ของเราก็ลงนะ เสียงในวิดีโออาจจะดังหน่อยนะท่านผู้ชมนะเอากินกันท่านผู้ชม เอา รอนะครับรอทุ่นจมนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะผมโดน <laughs> เรียบร้อยนะ
รุด ครับ
<laughs> ล่าสุดมีคนแช่งนะท่านผู้ชมนะ โดนแล้วนะฮะ ปาก เนี่ย เออเพิ่งจะเห็นว่ากระชังไอ้ที่ตักปลาตัวเองมันแตกนี่หว่า
มันหักไง
ไม่มันรั่ว
รั่วตรงไหน มันรั่วยังไงรั่วตรงไหน
รั่วเป็นรูเลย
หนูกัด หนูกัดเปล่า
สงสัย นี่นะท่านผู้ชม เฮ้ย มันหมานครับผม ไปลุยนะครับ โอเคนะครับผมก็ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าบ่ายสองแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะ ขอตัวนะครับถอนตัวก่อนนะครับผมเพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องไปทำต่อนะครับ ก็ ผลงานวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ10กว่าตัวแต่ประมาณ10ตัวนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับครึ่งวันนะครับผม เช้ามาครึ่งวันกว่าๆมาหาบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากมันไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็คลิปหน้าเราไว้ผมจะไปตกปลาอะไรเดี๋ยวก็ รอติดตามชมกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูปลากันดีกว่า อยู่ในถังนะท่านผู้ชมนะไม่รู้จะเห็น นี่นะ ประมาณ10ตัวได้นะครับผม โอเค โอเคครับก็ EP หน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับก็อาจจะมีแบบ ช็อตที่แบบว่า ได้เห็นตอนวัดปลาบ้างไม่ได้เห็นบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าลมแรงนะครับตั้งกล้องไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็กล้องเหมือนจะมีปัญหาด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ see you.